ด้วยความที่แบบปกติอะ หนูก็จะแบบ กึ่งกึ่งงักงักกับคอมอยู่แล้วอะทุกคน get ปะ ตอนแรกเปิดคอมอะเปิดผิดด้วยนะ ไปเปิดปุ่มที่เขาแบบเลื่อนโต๊ะอะ ขึ้นลงอะปรับระดับได้ใช่ปะ แล้วก็กดปุ๊บ มันเลื่อนมันสั่นอะแปลว่าเครื่องทำงานแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือโต๊ะมันเลื่อนไงทุกคนเออนั่นแหละ ก็ ยังไงก็เอาใจช่วย มือใหม่ด้วยนะคะ หัด cast เกมค่ะวันนี้ ซึ่งหนูเนี่ย เป็นคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมแบบจริงจัง แล้วเกมเนี้ยบอกเลยว่าไม่เคยดูทาง YouTube มาก่อน เพราะว่าเคยคิดว่าตัวเองอะจะเล่น เออคิดว่าตัวเองจะเล่นก็เลยคิดว่า เออยังไงมันก็ต้องแบบ real ๆ วันเนี้ยได้โอกาสแล้ว ได้มาเล่นเกมนี้สักทีนะคะ <laughs> ซึ่งเกมที่เราจะมาเล่นภาคแรกเลย ก็คือเป็น เหมือนเพื่อนบอกว่าเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ย ก็รู้มาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เฮ้ยมือสั่นมือสั่นอ่ะ พร้อมมากที่รัก
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
ตื่นได้แล้ว
สายแล้วนะคะที่รัก
สายแล้วนะคะ
ต้องตื่นได้แล้วนะ
ตื่นเร็ว อ่ะใดๆ โอเค เลื่อนได้ไหม อ๋อ เลื่อนนี่ ไอเทมใช้งาน ไอเทมสะสมไดอารี่ของเจน เฮ้ย นี่ฉันตามหาพี่สาวตัวเองเหรอ เหรอ เจนนี่ไปไหนเหรอ ไฟฉายเก็บไง <laughs> ผีบอก ผีบอก ฮัลโหลโลก รอจนเหงือกแห้งแล้ว ยังเก็บไฟฉายไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า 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 มันกดเองเหรอ เมื่อกี้ใครกด เมื่อกี้ใครเป็นคนเก็บไฟฉาย เปิดไฟฉายไง ย้อนก่อน ย้อนก่อน เอ้า นี่ไฟฉายอยู่กับเราแล้วเหรอ เปิดไงอะ เฮ้ย อ่า F F เฮ้ย ไม่ได้หลอก ไม่ได้หลอก เฮ้ย เฮ้ย หายใจไม่บอกเลย มันหลายห้องนะ อี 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 เล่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 ฮูฮูโตเออเอเอ เหวเหวเออ ไป ไป โย โย เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นเจนนะ มากับนุ่นแล้วก็มากับโบเปล่า หรือมาคนเดียว ไปนะ เจน เจนเราไปนะ เจนเมื่อกี้ เอ้า เจนผ่านกำแพงไปแล้วเหรอ เจนเราไปนะ เจน เจน เจนหายตัวปะ เดินเดินเดินวิ่งวิ่งวิ่ง ก็มาดิวู้ฮู้เอวเอวเอวเออไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา ใครมันตกบันไดตรงนี้วะอ๋อ เจน ไม่น่ารักนะคะ หา เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ มาเก็บค่ะฮัลโหล ไหนอยู่ไหน
เจอตัวสักที
เอาเดินเฮ้ยไม่ได้เดิน
คุณครับ
ทำไมมันเดินเองอะทำไมมันเดินเองเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันบ้าอะไรวะ
ไปเลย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 บาลาบาลาเบเบเลเอาเจน เอา เอาเจนฆ่าเราไหมอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปปุ๊บ เจน เจนกรีดก่อนหนึ่งที จังหวะเจนกรีดอะเราออกแหละ เราไม่อยู่ให้เจนแทง เฮ้ยอ่ะอ่ะ เอ้ย เปิดไฟฉายก่อน นี่เดี๋ยวส่องตาเลย เฮ้ยเอ้ยเราไม่ต้องเดินเข้าดิ เราเปิดเฉยๆนี่เฮ้ยเอ้ยแล้วมันเดินเข้าไปเองทำไม เฮ้ย เฮ้ยอย่าง
นี่มันบ้าอะไรวะ
เฮ้ย เร็วๆดิ มันเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ ถอยหลัง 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 เฮ้ย มันเดินช้า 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 มันชิป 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 มันชิปเฮ้ย มันเดิน เฮ้ยเฮ้ยเปิดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประตู เฮ้ย ประตู เอาเจน เจน ประตู ประตู เฮ้ย ประตู อี อี เอา ประตูปิดหรือเปิด เข้าไปไง เข้าไปเฮ้ย โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย ยังออกจากตรงนี้ไม่ได้ โอ้ย เครียด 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 มันเป็น มันเป็นตาทอ มันเป็นตาทอเด้ จบแล้ว อุตส่าห์มาเล่นเกมเนื้อเรื่องนะเนี่ย กะว่าแบบว่า เออ มันเล่นง่าย แล้วก็ flow flow เล่นให้ทุกคนดูงี้ เจอเจนเข้าไปอะนะ นะน้องนะ เบลเราขอโทษ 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 อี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  เฮ้ย เอ๊ะอะไรอะไรอะไร ไปเลยฮู้ฮู้เฮ้ย เบลมองมองหน้า มองหน้า มองหน้า เฮ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม โอ้โหเบลเลอะเทอะอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเขามีพลังว่ะ เออกว่าจะเล่นเสร็จเบลมันเกิดใหม่แล้วเนี่ย อยากเห็นเบลชาตินี้ รอไม่ไหวแล้ว ทุกคนหนูขอแบบขอคนจริงใจได้ป่ะตอนเนี้ย ขอ ขอคนจริงใจหน่อยตอนนี้ ขอคนที่สามารถพาหนูไปหากุญแจได้ หนูจะขอบคุณมาก ใครมา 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 เบล เบลมันมาแล้ว เบลมันมาแล้ว เอ้า เบลทำอะไรอะ เอ้า อ๋อ เบล เบลไม่สบายเหรอ เอาเอาโอ้โห อิว โอ้เบลไปโรงพยาบาลไหมอะ เออลองไหม เขาไปปอบไหมเนี่ย ปู่ก็อยากจะปอบแหละแต่แบบเธออะปฏิบัติตัวไม่ดีกับเรา แม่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 แรงมากแรงมากแรงมากแอบก่อนไม่รอแล้วนะโอ้โหกายกรรมกายกรรม เฮ้ยต้องเพิ่มค่าตัวให้เบลแหละ เฮ้ยเฮ้ยเบลรู้เหรอเบลรู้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 ได้ไงมาอยู่ในนี้เฮ้ยเบลมันรู้ เอ้า มันไม่เห็นเหรอรูใหญ่อยู่นะเนี่ย เบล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 แม่ กระจอก กระจอกกระจอก เบลกระจอกเดินเดินตามเลยเดินตามเลยกลัวกลัวเฮ้ยเอ้ยเอ้ยหลอกหลอกหลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่นเฮ้ย มันเดินไปให้เขาฆ่าทำไมวะ